สวัสดีและสวัสดี สายสี่ไฮโลไฮเทค เล่นยังไงให้ได้ตังค์ยิ่งกว่าปล้น วันนี้จะมารีวิวเต๋าแก่คู่สิบเอ็ดนะครับ อ่ะเราทดลองเขย่าดูครับ คู่สามนะครับ คู่สามสามสามเอี่ยว หกสองสองอ่า ดูนะครับ ต้องสาม อืม คู่สี่นะครับ คู่สี่ คนที่ชอบเป็นเจ้ามีติดตัวไว้ดีนะครับ ลูกแก่คู่บนบนนะครับ แก่คู่บนบนนะครับ เอี่ยวไม่ค่อยมีครับ แก่คู่ครับ แก่คู่บนบนครับ คนที่ชอบเป็นเจ้ามือมีติดตัวไว้ดีครับ เราทำแก่คู่ไว้ให้พิเศษบนบนครับ บนบนอย่างเดียวส่วนมาก ต่ำก็ต่ำน้อยครับ สิบทีมันอาจจะมีต่ำสองสามทีนะครับ มันจะไม่มีก็ไม่ได้เดี๋ยวก็สงสัยครับ หกห้าสามครับ ห้าสองสองครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ สายสี่ไฮโลไฮเทคนะครับ เต๋าแก่คู่นะครับ แก่คู่นะครับ แก่คู่สิบเอ็ดครับนี่ครับ เต๋าครับ เต๋าห้าหนครึ่ง เต๋าก็จะมีทุกรุ่นนะครับ แล้วแต่สั่งมาครับ มีห้าหน มีสี่หนครึ่ง ห้าหน ห้าหนครึ่ง มีหมดนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาเลยครับ สายสี่ไฮโลไฮเทค เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสี่เก้าสี่หกสี่แปดแปดแปด ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์เก้าสี่เก้าสี่หกสี่แปดแปดแปด สนใจก็ติดต่อมาครับ สวัสดีครับ